โอ้ย พายุฤดูร้อนเข้าครับต้นไม้หักขวางถนนหมดเลยประจวบ หักแบบโอ้ดีกู้ภัยมาช่วยทัน ตำรวจอาสาสมัครกู้ภัยสว่างเมธีครับโอ้โหตัดต้นไม้กันใหญ่เลยครับผม มีลมพายุมามันก็ลื่นอันตรายมาก หักฟาดเป็นกิโลเลยนะครับ เป็นร่องเลยเนี่ยมันฟาดมาเลยดูดูดูเนี่ยว่า มันเข้าฟาดต้นไม้หมดเลยเห็นไหมเออ นี่เขามาลากเข้าไปแล้วเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยลากเข้าไปแล้วช่วยกันลากเข้าไปมันฟาดมันฉีก ไม่รู้ว่าบ้านเรือนเป็นไงบ้างแต่ว่าเส้นทางที่เราวิ่งผ่านมาเนี่ยโอ้โหอย่างหนักต้นไม้ฉีกขาดนี่ โอ้โหธรรมยอดนะ นี่ เนี่ยขาดฉีกไปเลย บ้านเรือนก็ยังดีรถที่วิ่งไม่มาช่วงนั้นไม่ดีนะโชคดีมากเลยนะ เห็นไหม ก็ ขับรถด้วยความระมัดระวังครับช่วงฝนตกก็อันตรายเพราะว่าเราไม่รู้ว่าข้างหน้าเส้นทางของเรามันมีอะไรอยู่ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูร้อนนะก็ระวังกันหน่อยครับผมขับรถกับลา